มาตามข่าวนี้กันสักหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะเรื่องราวของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยได้มีการต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ ก็คือเป็นรถยนต์คันใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ คือยี่ห้อ Toyota Fortuner สีขาว คือปังมาก รับรถได้แบบถูกวันจริงๆ คุณผู้ชม 1 ตุลาคมนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งโพสต์นะคะลงใน Facebook ส่วนตัวนะคะ บอกว่าต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ รถคนเงินคนทองของน้องเนาะคือสวยมากนะคะท่ามกลาง FC แฟนคลับแห่ให้กำลังใจนะคะคุณผู้ชมคะคือหลายคนก็บอกว่าน้องเก่งมากนะคะ คือทุกคนจะทราบดีอยู่แล้วว่าน้องทำงานทุกวันนะคะคุณผู้ชม แล้วก็รถ Toyota Fortuner เป็นรถในฝันของใครหลายคนจริงๆนะคะ บางคนเนี่ยบอกว่าเนี่ยรถ Toyota Fortuner เนี่ยคือราคาแพงนะคะ เออ ล้านอัพนะคะ เกือบ2 ล้านเนาะคุณผู้ชม หลายคนก็โห ตื่นเต้น ตื่นเต้นตามเมื่อเห็นน้องอุ๋งอิ๋งได้รถใหม่นะคะท่ามกลาง FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยก็แห่แสดงความยินดีบางคนบอกว่า ขับขี่ปลอดภัยนะคะ อีหลาน้อยเก่งมากๆเลยรถขนเงินขนทอง บางคนบอกว่า สีขาวถูกใจเลย ความใฝ่ฝันเหมือนกัน อีหลาน้อยเก่งที่สุดนะคะ บางคนก็บอกว่า เก่งมากๆเลยค่ะ น้องอุ๋งอิ๋ง ติดตามมาตลอด รักนะคะ ขับขี่เดินทางปลอดภัยทุกที่จ้าอีหลาน้อย รักอุ๋งอิ๋งมากนะคะ บางคนก็บอกว่า เก่งจังเลยค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ต้อนรับสมาชิกใหม่ บางคนก็บอกว่า น่ารักมากมายค่ะ ขอให้อีหลาน้อยขับขี่ปลอดภัย คืออย่างนี้คุณผู้ชม คือทางหน้าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาซื้อรถมาคันนี้ไม่ใช่คันแรกนะคะ คือหลายคันแล้วเนาะ เออ น้องก็เก่งนะคะ รู้สึกว่า โอ้โห ปีที่แล้วน้องประสบความสำเร็จเรื่องบ้านนะคะ คือความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่ มาปีนี้เพิ่งเริ่มเปิดฤดูกาลน้องถอยรถใหม่อีกแล้วนะคะ คือแจ่มมาก เก่งมาก ก็ต้องมองเป็นไอดอลนะคะคุณผู้ชมคะบางคนก็เห็นแล้วโอ้โหประสบความสำเร็จนะคะ คือเก่งมากจริงๆ ก็ต้องมองน้องเป็นไอดอลกันสักหน่อยแล้วนะคะ คือน้องแบบน่ารักมากเนาะกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะคุณผู้ชมค่ะ